สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะจ๊ะ EP ที่ 128 นะคะ วันนี้นะคะมีพระมาให้ลูกค้ารับชมทั้งหมด 20 รายการนะคะ รายการละ 300 บาทนะคะถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 นะคะ 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 664 นะคะ 2241 นะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่อย่าปฏิเสธการรับสินค้านะคะ คิดดีๆนะคะ ก่อนซื้อพระทุกรายการนะคะว่า ท่านจะรับสินค้าหรือไม่นะคะ แม่ค้ามีค่าใช้จ่ายนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่1นะคะ พระรายการที่1นะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่1นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่2นะคะ เป็นพระเตารีดหลวงพ่อพรหมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่2นะคะ เป็น เตารีดหลวงพ่อพรหมนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะจะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่3นะคะ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่4นะคะ เป็น เตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่4นะคะ เป็นเตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญ หล่อหลวงพ่อทานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะจ๊ะ ต่อไปจะไปรายการที่6กันนะคะ รายการที่6เป็นพระกิ่งเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 6 นะคะ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 7 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 7 นะจ๊ะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อสามเหลี่ยมนะคะ หลวงพ่อเพชรนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ เป็นเหรียญหล่อสามเหลี่ยมหลวงพ่อเพชรนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ โอเคนะคะ กับพระ ปิดตานะคะ หลวงปู่เอี่ยมเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ เป็นพระปิดตาสามเกอนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่10นะคะ เป็นพระปิดตาสามเกอนะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ โอเคนะคะ กับพระ รายการที่11นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่12นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่13นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 14 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะ กับรายการที่ 15 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 16 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 17 นะคะ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะ หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่ 18 นะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 18 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 19 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ โอเคนะกับพระรายการที่ 20 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ วัดอนงนะจ๊ะ โอเคนะคะ รายการที่ 20 นะคะ ก็เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 128 นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจพระองค์ละ300 ก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ 062664 นะคะ 2241 นะคะ หรือแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะคะ แต่คิดดีๆนะคะ ก่อนซื้อสินค้านะคะ ว่าจะรับสินค้าหรือไม่รับสินค้านะคะ แม่ค้ามีค่าใช้จ่ายในการเก็บปลายทางนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ